สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันตรีณปางมณีชาตรีนะคะใน The Exclusive ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องบอกว่าสังคมไทยนั้นกำลังเฝ้ามองเหตุการณ์ทางการเมืองกันอย่างไม่กระพริบตาทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการตุลาการที่วันนี้ก็ลุกขึ้นมาไต่สวนนะคะในคดีแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 291 ว่าขัดต่อมาตรา 68 หรือว่านำไปสู่การล้มล้างการปกครองหรือไม่นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่สังคมเองก็ยังคงเฝ้าติดตามก็คือการค้นหาความจริงจากเหตุสลายการชุมนุมซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ทุกๆคนก็อยากที่จะให้ความจริงนั้นกระจ่างใครเป็นคนสั่งฆ่าประชาชน 98 ศพนะคะ ในขณะที่อีกซีกโลกหนึ่งก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่เดินทางไป หาความเป็นธรรมจากเวทีโลกที่เรียกกันว่าศาลโลกนั่นเองนะคะคนกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มนปช.นั่นเองโดยการนำของ ประธานนปช.นะคะอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐวันนี้ต้องบอกว่าในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์นั้นเรียกว่าพาดหัวกัน ในประเด็นที่เรียกว่าต้องจับตามองทีเดียวนะคะธิดาปลุกแดงทั่วโลกการต่อสู้รอบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นอย่างไรจะเกี่ยวข้องอย่างไรกับการเดินทางไปยุโรปครั้งนี้นะคะของกลุ่มนปช.เราจะไปพบกับอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐประธานนปช.ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์กลับมานี่กี่วันแล้วคะ
ก็เพิ่งมาถึงวันศุกร์ก็แถลงข่าว
ค่ะ
นะคะ ก็มาแล้วเราก็ทำงานเลยนะคะ ก็ยัง การร่างกายการปรับตัวยังไม่ค่อยจะสมบูรณ์เลยเพราะว่าเวลามันต่างกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราใช้เวลา
ค่ะ
เยอะนะคะอย่างยกตัวอย่างบางที่เนี่ยเราคุย ตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มไปถึงตี 4เลย ตี 4เลยเพราะว่าปัญหาที่เขาถามมันเยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ไปต่างประเทศเที่ยวนี้จึงต้องพูดว่า เรามีภารกิจหลักอยู่2อย่าง
ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ เพื่อจะไปเติมเต็มของข้อมูลและความน่าเชื่อถือให้กับทางอัยการที่โน่น อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไปพบพี่น้องเพราะว่า นี่คือภารกิจในการเตรียมตัวต่อสู้
ค่ะ
รอบใหม่ไป ช่วยเหลือเขาในการ ทำงานและไปขอร้องเรียกร้องเขาให้ แสดงบทบาทไม่ใช่เป็นคนที่นั่งดูหน้าจออีกต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เราต้องถือว่านี่เป็นการต่อสู้รอบใหม่ นะคะ ระหว่างไปที่โน่นก็เป็นห่วงสถานการณ์ที่นี่ กลับมาที่นี่แล้วก็ ยังมีความกังวลอยู่ จำนวนหนึ่งนะคะว่านี่กำลัง ย่างก้าวสู่การต่อสู้รอบใหม่ทั้งนั้นที่เรารู้นะว่าหลังจากการต่อสู้ ปี 53 มาเนี่ย มันยังเป็นการต่อสู้อยู่ตลอด เราก็เตรียมพร้อมมาตลอดนปช.ไม่เคยหยุดเลย ในการทำงานภาระหน้าที่ ไม่ว่าจะการดูแลคนที่ถูกจับกุมคุมขัง และการต่อสู้คดีจนกระทั่งภาระหน้าที่ในการที่ต้อง ต่อยอดชัยชนะต่อไปเนี่ยเราก็ต้องทำตลอด แต่เราก็รู้สึกว่าขณะนี้เนี่ย เรียกว่า ปีกลอง มันดังมากแล้ว
มันเริ่มโหมโรงกันแล้ว
มันดังมากก็ถือว่า นี่เข้าสู่ โหมดการต่อสู้รอบใหม่เพราะนั้นการที่เราไปต่างประเทศจึงถือโอกาสในการเตรียม
ค่ะ
ให้พี่น้องทางต่างประเทศให้พร้อม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสถานการณ์ครั้งนี้มันอาจจะหนักกว่าที่แล้วมา
อืม
เพราะฉะนั้นเขาควรจะต้องรู้ว่า เขาจะต้องทำอะไรบ้างไปขอร้องเขาเลยบอกเลย
ค่ะ
บอกมาในฐานะประธานนปช.มาขอร้องและเรียกร้องเขา ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้ดูอีกต่อไป
ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมคะอาจารย์ที่จะเดินทางไปครั้งนี้
พออัมสเตอร์ดัมบอกก็รับเลย
ไปเลย
รับเลยค่ะ
อืม
รับเลยเพราะว่า มันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องชักช้า
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า ภาระหน้าที่เราต้องเต็มใจที่จะไปเต็มที่ นั่นก็คือเราต้องพร้อม ในทุกสถานการณ์อะไรที่ทำได้ต้องทำทันทีเพราะถ้าเรายิ่งผลัดวันประกันพรุ่งมันยิ่งช้าแต่ที่ผลัดเขาวันเดียวคือ ตอนแรกทาง ICC เขานัด25แต่เราบอกเรามี วันที่24เรามีการชุมนุมต้องเลยบอกบ๊อบว่าอย่างไรเสียคุณต้องไปผลัด
อืม
เพราะว่าอาจารย์ธิดาไม่สามารถที่จะทิ้งวันที่ 24ได้
ค่ะ วันสำคัญ
นะฮะวันสำคัญ
ค่ะ
ก็ผลัดอย่างเดียวคือเลื่อน1วัน
อืม
ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าในการเดินทางครั้งนี้แน่นอนอาจารย์ต้องมีเหตุผลสำคัญแหละว่าทำไมวันนี้เนี่ยการ เรียกร้องความเป็นธรรมครั้งนี้ถึงต้องเดินทางไปศาลโลกมันเป็นเพราะอะไรกระบวนการเรียกร้องความเป็นธรรมในประเทศไทยเนี่ยมันไม่สามารถที่จะให้ความเป็นธรรมต่อเรื่องนี้ได้อย่างนั้นหรือ
ก็แน่นอนก็อย่างเป็นที่รู้กันคือเวลาเราไปเราก็ไปอธิบายให้เขาว่าเราคือใคร ใครคือนปช.
ค่ะ
นปช.และคนเสื้อแดงเนี่ย เป็นส่วนไหนของคนไทยมีประมาณเท่าไหร่ มีเหตุผลอย่างไรในการต่อสู้และทำไมเราถึงต้องมาที่นี่
ค่ะ
นะฮะเราก็ลำดับปัญหาการต่อสู้และก็ การที่ พี่น้องของเรานะต้องคดีเป็นจำนวนมากนะฮะ แล้วก็ คือในเราในฐานะผู้ถูกกระทำนั้นน่ะ ไม่ใช่ถูกกระทำในฐานะถูกปราบปรามเข็นฆ่าอย่างเดียวยังถูกกระทำจากกระบวนการยุติธรรม
อืม
ในประเทศไทยที่ตั้งข้อหารุนแรง ไม่ได้มีการสืบสวนไต่สวน อย่างดีก่อน ตั้งข้อหาแรงแล้วไม่ให้ประกันตัว นั่นในส่วนของผู้ถูกกระทำ
ค่ะ
แต่ในฐานะที่ว่าเราจะเป็นฝ่ายกระทำคือค้นหาความเป็นจริง ยิ่งยากแสนยาก
อืม
ค้นหาความเป็นจริงยิ่งยากแสนยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐบาลที่ผ่านมา คดีไม่คืบหน้าเลย กระบวนการต่างๆไปอยู่ที่ DSI จำนวนหนึ่ง ผังล้มเจ้าก็อย่างที่เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
ขบวนการปรักปรำใส่ร้ายเรามีเป็นจำนวนมาก ขบวนการค้นหาความจริงให้ปรากฏ มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ขณะนี้โลกเป็นหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นที่จะต้อง มาเรียกร้องเพื่อที่จะให้กระบวนการยุติธรรม ระหว่างประเทศนั้นสามารถก้าวเข้ามา บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะนี่คุณทำให้เหมือนกับว่า เราต้องไปขึ้นอยู่กับศาลโลก คล้ายๆเสียเอกราชไม่ใช่นะคะ
อืม
เอกราชทางศาลเราไม่ได้เสียเรา แก้เสร็จมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
82 แต่ตอนนี้มันเป็นปัญหาว่า ในประเทศเรานั้นมันไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริง
อืม
เมื่อไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ย อำนาจของผู้ปกครอง ซึ่ง ยังไม่ใช่อยู่ในระบอบประชาธิปไตย ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนนั้น สามารถที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมนั้นชะงักงัน อีกประการหนึ่งก็คือว่าเราขาดกฎหมายที่สำคัญก็คือการกระทำต่อมนุษยชาติ
อืม
ซึ่งกฎหมายข้อนี้เนี่ยของเราไม่มี ของเราก็คือความผิดคนต่อคนเช่นคุณไปทำร้ายคนนี้
อืม
คุณไปฆ่าคนนี้นะฮะ หรือคุณไปลักขโมย หรือกระทำความผิด อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ความผิดที่กระทำต่อคนหมายถึงประชาชนอย่างกว้างขวาง เป็นลักษณะมนุษยชาตินั้น
ค่ะ
ไม่มี เมื่อไม่มีเนี่ยมันต้องมีทางออก
อืม ค่ะ
เพราะในเมื่อผู้ปกครองตัวจริงนั้นยังไม่เปลี่ยน และถ้าผู้ปกครองตัวจริงนั้นเกี่ยวข้องกับ การทำอาชญากรรมต่อมนุษยชาติหมายถึงต่อผู้ถูกปกครองจำนวนมาก
ค่ะ
ถามว่าแล้วผู้ถูกปกครอง ซึ่งสู้อยู่ในกฎกติกาอย่างสันติวิธีจะทำอย่างไร
อืม
คนที่ต่อสู้สันติวิธีนั้นมีทางเลือกไม่มาก ทางเลือกนั้นก็คือคุณต้องทำตามระบบ ก็คือกรอบของศาลไทย กรอบของกระบวนการยุติธรรมไทย
อืม
นะฮะ ซึ่ง มีปัญหาอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเมื่อผู้กระทำยังเป็นผู้ปกครอง
อืม
โอกาสที่ผู้ถูกปกครองและผู้ถูกกระทำจะได้รับความยุติธรรมนั้นจึงเป็นเรื่องยากมาก
อืม
นะคะ เพราะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่า สำหรับคนที่ต่อสู้สันติวิธีเรามีทางเลือกไม่มาก หลายคนอาจจะบอกว่า สู้สันติวิธีนั้นสู้ไม่ได้เลยนี่เรากำลังต้องการให้โลกนี้ และคนในสังคมนี้พิสูจน์ให้ได้ว่า ประชาชนที่ต่อสู้สันติวิธีในระบบยังทำได้
ค่ะการเดินทางไปที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ไปพบกับศาลโลกเนี่ย ทางศาลโลกตั้งคำถามยังไงกับทางเราบ้างคะอาจารย์
ก็ <coughs> เขาเดิมให้เวลาน้อยแต่พอตอนหลังเขาก็ให้เวลาขยายมากขึ้นนะฮะ จากเดิมที่เขาให้1 ชั่วโมงแล้วก็คนที่มาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง เขาก็คือว่า อันนี้เป็นการที่เราไปเป็นคนพูด
ไปชี้แจง
เป็นนำเสนอมากกว่า
ค่ะ
โดยทั่วไปเขาจะอย่างแรกเลยเขาจะไม่ถาม
อ๋อเขาจะรับฟัง
เรามีหน้าที่ชี้แจงเช่นอาจารย์ธงชัยวินิจกุลนะคะก็จะชี้แจงนะฮะ
ค่ะ
เป็นการชี้แจงในลักษณะนักประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่เสื้อแดงถ้ามีภาพมาตอนแรกก็จะมีภาพอาจารย์ธงชัยนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ธงชัยวินิจกุลเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์อยู่ที่วิสคอนซิน
ค่ะ
แล้วตอนนี้มาทำวิจัยอยู่ที่สิงคโปร์ก็รับคำเชิญไปในฐานะนักประวัติศาสตร์
อืม
ที่ไม่ใช่คนเสื้อแดงที่อธิบายให้เห็นเพราะจุดมุ่งหมายสำคัญที่เราไปครั้งนี้เราต้องการจะบอกว่า แน่นอนเขาอาจจะบอกว่าคนตายของเรามีไม่มาก อาจจะมีน้อย แต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมต่อเนื่อง
อืม
ตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 14 ตุลามาก็คือมีการตายเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาเรื่อยๆเมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่เราต้องการจะบอกนั่นก็คือว่า มันไม่แต่เพียงทำความจริงให้ปรากฏว่า มีอะไรเกิดขึ้นในปี 53 แต่มันหมายถึงป้องกันในอนาคตและปัจจุบันว่า
อืม
ไม่ควรที่การฆ่าคนกลางถนนที่ไม่มีอาวุธนั้น ไม่มีใครต้องรับผิด เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานั้นไม่มีใครต้องรับผิดเพราะเราจะใช้กระบวนการนิรโทษกรรม
อืม ค่ะ
และทำรัฐประหารซ้ำอย่าง 6 ตุลาเนี่ย พอเวลาเริ่มไต่สวนในศาล พอเริ่มจะมีเขาว่ามีใครผิด เปรี้ยงเลยรัฐประหารเลย
อืมอืม
ทำรัฐประหารแล้วนิรโทษกรรมจบเลย
อ๋อเหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่เรานำไป
เรานำไปเสนอเพื่อจะชี้แจงให้เห็นว่า
อ๋อ ค่ะ
ทำไมเราถึงต้องมา ทำไมเราถึงต้องมาไม่ใช่แต่เพียงการทำความจริงให้ปรากฏแต่นี่เป็นการ ห้ามไม่ให้อนาคตเกิดขึ้นอีก
ค่ะ
อาจารย์ถึง เสียใจว่า ช่วงเราตอนที่เราเกิด เหตุการณ์ชุมนุม เราไปสหประชาชาติ
อืม
เราได้พบทูตอะไรต่างๆเราไม่อยากจะพูดหรอกว่าประเทศต่างๆเหล่านั้นเขาคำนึงถึงประโยชน์ของเขา นั่นก็คือเขากลัวสัมพันธภาพ
ค่ะ
ระหว่างประเทศ แต่อยากจะบอกว่าเขาไม่ได้คิดถึงประชาชน
อืมค่ะ
นี่อาจารย์อยากจะบอกฝากไปอย่างหลายหลายประเทศเขาก็รู้ คือเรายังมีสัมพันธภาพที่ดีเรามาเข้ามาคุยกันเสมอนะ
ค่ะ
เราก็คุยกับเขาเสมอแต่ในใจเรารู้ว่า เขาไม่ได้คิดถึงประชาชนเขาก็คิดถึงผลประโยชน์ประเทศเขา
อืม
สหประชาชาติก็ไม่ทำอะไร
อืม
ก่อนที่จะมีการปราบปรามเราก็ไปเพราะนั้นอาจารย์พูดตรงๆนะบันคีมูลมานี่ถ้าใครสหประชาชาติได้ยินก็เอาไปฟังด้วย อาจารย์ไม่สนใจจะไปพบเลย ตอนที่คุณจะป้องกันได้คุณไม่ทำ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรป ไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆสถานทูตเนี่ยมันเดินไปเดินมาในม็อบอ่ะ ก็รู้อยู่แต่ทุกคนเห็นแก่ประเทศตัวเอง แต่อาจารย์ได้ส่งคำฝากไปทั้งหมดเลยว่าประชาชนไทยนั่งดูอยู่นะ
อืม
นั่งดูอยู่เมื่อวันที่ประชาชนเนี่ยได้อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงประชาชนจะตัดสินได้ว่า ประเทศไหน หรือประชาชนประเทศไหน ที่เข้าใจประชาชนด้วยกันแต่อย่างที่บอกแล้วว่ามันยากเพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่า
ค่ะ
ศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นยังดีที่ไม่มีผลประโยชน์
อืม
มันไม่เหมือนธนาคารโลกไม่เหมือน
ค่ะ
IMF นะ
ค่ะ
ยังมีคนมีอำนาจอยู่เพราะนั้นเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ค่ะ
ศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งไม่มี อานัตแห่งผลประโยชน์
อืม
น่าจะ ทำงานนี้ได้
อืม
มันไม่เหมือนศาลทูตประเทศต่างๆเขาต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของเขาพอเวลา
ค่ะ
เราเป็นรัฐบาลก็โอเคแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
ก็ลำบาก
จริงๆแล้วการเดินทางไปเนี่ยอาจารย์ก็จะมีภาพในวันที่ไปที
มีภาพก็อธิบายไปได้พ่ลางๆนะคะ
ศาลโลกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ถ้ามีภาพมา
คนที่ออกมาพบกับกลุ่มนปชที่เดินทางไปนี่เป็นใครคะ
หมายถึงศาลโลกใช่ไหมฮะเขาเป็น
ค่ะ
ฝ่ายอัยการ
อืม
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายอัยการ
ค่ะ
ปีนี้อัยการสูงสุดที่มาเนี่ยเพิ่งมาเป็นคนแอฟริกาเป็นผู้หญิงด้วยแต่ว่าเราไม่ได้พบนะคะเพราะว่าที่นัดไว้ก็เป็นฝ่ายอัยการที่มารับแล้วเขาต้อง
ค่ะ อืม
ทำเรื่อง
อืม
นำเสนอ
ค่ะ
นี่เป็นอาจารย์ธงชัย
อ่า
นะคะอาจารย์ธงชัย
ที่ไปชี้แจงเรื่องของ
ค่ะ
สิ่งที่เคยเกิดขึ้น
อันนี้นี่ที่หน้าโรงแรมโปรดสังเกตว่าป้ายข้างหลังนั่นแหละคือป้ายศาลโลก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เล็กนิดเดียวนะคะ เล็กนิดเดียวป้ายศาลโลกและอาจารย์ไปพบมหาลัยที่อัมสเตอร์ดัมนะป้ายเล็กกว่านี้อีก
อืม
ไม่เหมือนบ้านเราป้ายยักษ์เลยนี่ไงคะ
เบลเลอร์เลยโอ้โห
ชี้ให้เห็นว่าตึกเขาใหญ่นะข้างหลังแต่ป้ายข้างหน้าเนี่ยเล็กนิดเดียว
ค่ะ
นะเล็กนิดเดียวเป็นตาช่างเอ๊ะขอโทษมันมีเหลืองกับแดงด้วย
<laughs>
<laughs> นะนี่คือป้าย
รู้สึกว่าทางสีแดงจะยกสูงขึ้นนะ
แล้วก็นี่เป็น คณะที่ไป เชียร์เป็นกองเชียร์ค่ะ
มีคุณพเยานะคะ
ค่ะคุณพยาวก็ไปด้วยนะฮะนั่นคุณเมย์แล้วก็พรรคพวกตึกข้างหลังใหญ่แต่ป้ายเล็กนิดเดียว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพเร็วๆนะฮะว่าเมืองอัมสเตอร์ดัมเนี่ย เขาเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองสงบ
อืม
แล้วเมื่อไหร่คลองเราจะสวยมันอย่างนี้มั่งเนี่ย
<laughs>
นะฮะแล้วก็ตึกนี่อยู่ริมคลองตึกนี่สวยมากนะคะแล้วใช้จักรยานเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อืมค่ะ
จักรยานเต็มไปหมด เต็มมากเป็นราวเลยนะฮะ
แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการ
สิ่งแวดล้อมมากนะคะ
สิ่งแวดล้อมนะคะป้องกันมลพิษ
อันนี้นี่ก็เป็นช่วงแรกที่ว่าวันแรกที่เราไปแล้วเรานั่งเตรียม คุยงานกันที่โรงแรมนะฮะว่า เรา ICC เราจะไป เตรียมพูดกันอย่างไรอย่างไร
จะเอาเนื้อหาสาระอะไรไปคุยกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ ในระหว่างที่คุยแล้วก็เตรียมไปเราก็ เตรียมแล้วเรายังได้เอาหนังสือพิมพ์พอดีวันที่24ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไปก็เอาหนังสือพิมพ์โพสต์กับไทยรัฐกับ
ค่ะ
มติชนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เอาไป
ที่เป็นภาพการชุมนุม
ที่เป็นภาพการชุมนุมไปให้เขาดู
อ๋อ
จะได้บอกว่าเสื้อแดงนี่ของจริง
ค่ะ
นะก็อธิบายว่าส่วนใหญ่เราเป็นแรงงานนอกระบบ นะเรามีจำนวนอยู่เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะต่อมาได้อีกก็ได้นะฮะ
นี่การเข้าไปยื่นข้อมูลเหล่านี้ให้กับทางศาลโลกเนี่ยค่ะสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้กลับมาจากเขาคืออะไรคะอาจารย์
ก็คือว่าพอเราไปพูดทีแรกเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะที่ว่าเราทำการ present คือเราอธิบาย นะอธิบาย ทีนี้พอหลังจากนั้นเขาก็จะเพิ่มเติม
ค่ะ
นะฮะเพิ่มเติมให้ว่า เขารู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
แต่นี้เนื่องจากประตูที่เราเปิดเข้าไปเป็นประตูผ่านทางอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพราะว่าเรายังไม่มีลงสัตยาบัน
ค่ะ
เมื่อเราต้องผ่านประตูอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพราะนั้นมันก็จะไปโฟกัสที่อภิสิทธิ์
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาก็ คงต้องการจะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์นะฮะเขาก็ถามเพราะเขาบอกว่าเรื่องนี้มันใหญ่มาก
อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะมันไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะฉะนั้นเขาก็มีความคิดว่า คงต้องแสดงความสัมพันธ์เพราะนั้นคุณอัมสเตอร์ดัมก็คงจะต้องมาเพิ่มเติมข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
แต่ความจริงที่อาจารย์ธิดาเตรียมไว้ก็พูดถึง ความสัมพันธ์ลักษณะ network นะฮะมันก็มีอยู่ เพราะว่าจริงๆถ้าพูดไปก็คือความหมายก็คือ สำหรับคุณอภิสิทธิ์นั้นรับผิดชอบในฐานะรัฐบาล
อืม
ในฐานะเป็นนายกแต่ในพรรคประชาธิปัตย์นั้นคือพรรคตัวแทนของระบอบอำมาตย์
คำว่า network ที่อาจารย์พูดถึงก็คือในเหตุการณ์ที่นำไปสู่การสลายการชุมนุมจนเสียชีวิตเนี่ย มันมีตัวบุคคลหรือว่าตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่คุณอภิสิทธิ์หรือคุณสุเทพอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นนี่แหละ
แต่มันจะมีโครงข่ายเชื่อมโยง
เป็นคำพูดเป็นความคิด แบบเดียวกับ ICC เลยนะฮะเพราะนั้นก็คือต้องมีความเชื่อมโยง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะมีความเชื่อมโยงสนับสนุนซึ่งแน่นอนหนึ่งมีความเชื่อมโยงของระบอบเครือข่ายอำมาตย์เป็นระบอบเหมือนกับที่ใครบอกว่าปรองดองเนี่ยคุณปรองดองไม่ง่ายหรอก
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าสมมติว่าคุณไปคุยกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์คนเดียวนะ แล้วคุณคิดว่าจะจบมันไม่ใช่ มันมีเครือข่ายแห่งความสัมพันธ์เครือข่ายแห่งผลประโยชน์
ค่ะ
และเครือข่ายของการเสียผลประโยชน์
อืม
ทั้งสองเครือข่ายเนี่ย มันไม่ใช่หนึ่งคน เพราะนั้นอันนี้เขาก็มองเห็นเขาก็เข้าใจนะฮะแต่ว่าสำหรับเราในโรงเรียนนปช.เราพูดมานาน
ค่ะ
หนึ่งเครือข่ายของระบอบสองเครือข่ายของการก่ออาชญากรรม ครั้งนี้ต่อประชาชน
ค่ะ
มันก็เป็นเครือข่ายมันไม่ใช่หนึ่งคนนะฮะเหมือนกับบางคนที่เวลาเขาว่าพวกเรานะเขาทำเครือข่ายขึ้นมาที่เห็นผังล้มเจ้า นั่นคือเขาคิดจะเขียนเครือข่ายอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ใช้คำว่าเครือข่ายผังล้มเจ้าประมาณนั้นแล้วก็เขียนคนนี้โยงไปคนโน้นคนโน้นโยงไปคนนี้แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมด
อืมค่ะ อืมเส้นทางค่ะ อืม
แต่กลับเอามาใช้เป็นต้นทานของการลงโทษ
อืม
ว่าพวกนี้เป็นพวกล้มเจ้าเพราะฉะนั้นต้องเข้าสู่ DSI ต้องเข้าสู่กระบวนการพิเศษทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
คือเขาไม่เข้าใจว่าการเขียนคำว่าเครือข่าย กับการพูดถึงพยานหลักฐานในการจับคนเนี่ยคนละเรื่อง คนละเรื่องกันนี่ปัญหาพื้นฐานที่สุดเลยแต่กระบวนการยุติธรรมไทยตั้งแต่เริ่มต้นยังทำไม่ได้
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ผังล้มเจ้าคืออะไร
ค่ะ
มันก็คือการเขียนโยงไปโยงมา เป็นการโชว์ว่าไอ้คนนี้น่าจะไปต่อกับคนนั้นคนนี้น่าจะต่อคนนี้เพราะคนนี้รู้จักคนนั้นอะไรต่างๆเหล่านี้แค่นี้มันไม่สามารถที่จะเอามาใช้เป็นขั้นต้นของกระบวนการยุติธรรมได้เลยด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ ศาลโลกอาจารย์เขาอยู่ในโลกของ สากลเขาจะมีความเข้าใจเรื่องของมนุษยชาติมนุษยธรรมเวลาเราไปพูดกับเขาเรื่องของระบอบอำมาตย์เขามีความเข้าใจแค่ไหนคะ
คือเวลาเราไปพูดตรงนี้เราไม่ได้ไปพูดเฉพาะเรื่องของระบอบอำมาตย์นะฮะเพราะว่านี่มันเป็นอัยการประการแรกเนี่ยคุณต้องมีหลักฐานก่อนว่ามันมีการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเราต้องนำเสนอ ปัญหาการปราบปรามเข็นฆ่าประชาชนนะฮะแล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบ นะฮะผู้ที่รับผิดชอบ ในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วหลักฐานในการปราบปรามเข็นฆ่าแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเขาก็ตั้งคำถามเองเขาก็ต้องการจะรู้เพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องอธิบาย
อืม
สิ่งที่เขาจะรับผิดชอบ
อ๋อเขาถามเลยใช่ไหมคะว่าคืออะไรอืมค่ะ
ใช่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  เพราะว่าเห็นไหมคือพวกเราและเขาก็ไม่มีใครโง่สักคนหนึ่งถูกไหมคะหนูก็ตั้งคำถามได้เหมือน
ค่ะ
ICC ถูกไหมคะ ก็ เขาก็ตั้งคำถามเพราะว่านี่คือเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามเข็นฆ่า
อืม
แต่ที่เราพูดเครือข่ายระบอบอำมาตย์นั่นหมายถึง เครือข่ายที่เบื้องลึกกว่านั้น หมายถึงผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่าในเครือข่ายความสัมพันธ์ทั้งหมดอาจจะมีคนหนึ่งชุดที่ต้องรับผิดชอบ นอกนั้นอย่างอื่นนี่ไปไม่ถึง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่อีกหนึ่งชุดที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะเป็นวงเล็กละนะวงเล็กที่แม้กระทั่งเป็นวงเล็กที่เกี่ยวข้องคือใครบ้างนี่ก็เป็นเรื่องที่เขาสนใจ
อืมค่ะ
เขาสนใจก็คิดตรงกัน
ค่ะก่อนที่เราจะไปคุยกับเขาเคยคิดไหมคะว่าเอ๊ะถ้าไปพูดแล้วเนี่ยเขาจะคิดว่าแหมมันเป็น internal affair มันเป็นเรื่องมันเป็นกิจการภายในที่เขา ไม่น่าจะเข้ามายุ่งเกี่ยวได้คิดว่าเขาน่าจะคิดแบบนั้นไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรเขาก็คิดได้แต่ดังที่เราบอกแล้วว่า
ค่ะ
ถ้าเขามองจำนวน
อืม
เช่น มันไม่ได้ตายถึงพันนะ ใช่ไหมนี่ก็คือสิ่งที่เราตอบว่าการทำอาชญากรรมซ้ำๆกันเนี่ย รุนแรงยิ่งกว่ามีการฆ่าครั้งเดียวแล้วเลิกฆ่า
อืมอืมแต่ถ้ารวมจำนวนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
คือเราจำนวนเป็นเพียงส่วนหนึ่ง
อืม
นะฮะแต่ว่าพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆแล้วจะต้องเกิดใครจะไปรู้ว่าอนาคตครั้งนี้อาจจะหลักร้อย
ค่ะ
ข้างหน้าหลักพันนะ
ค่ะ
หรือใครจะไปรู้ว่าอีก 2-3 วันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้
อืมค่ะ
เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะ ให้ ศาลอาญาระหว่างประเทศได้เข้าใจด้วยว่าอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินั้นบางครั้งไม่ใช่จำนวน
อืม
แต่พฤติกรรมที่ทำซ้ำเหมือนฆาตกรต่อเนื่อง คุณบางคนมีปัญหาครั้งเดียวเช่น อาจจะมีคนบ้าสักคนไปกราดยิงตายสัก100-200กับมีฆาตกรรมต่อเนื่องฆ่าทีละคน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 มาเป็นลำดับ
อืม
อย่างไหนร้ายกว่ากัน
อืม
นะคะเพราะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าใครจะไปรู้ วันนี้ร้อยพรุ่งนี้เป็นพัน แต่ว่าถ้าคุณรู้เท่าทันและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นก่อน จึงจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า
อืม
ที่จะรอให้มันเกิด แล้วมาจัดการทีหลังอาจารย์ยังมองว่า องค์กรระหว่างประเทศของเราขณะนี้ นะยังมีปัญหาทางการเมืองนี่พูดถึงส่วนอื่น
อืม
ไม่ใช่ศาลอาญา
ค่ะ
เราก็หวังว่าศาลอาญาคงจะ ไม่ใช้การเมืองระหว่างประเทศ
อืม
เข้ามา
ค่ะ เพราะฉะนั้นพูดได้ว่าการเดินทางไปที่ศาลโลกครั้งนี้ของนปช.แน่นอนว่าเหตุผลหนึ่งหรือว่าเจตนารมณ์หนึ่งที่ต้องการก็คืออยากที่จะให้ความเป็นธรรมกับเหตุสลายชุมนุมที่เกิดขึ้นในปี 5253 นะคะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ได้ฟังอาจารย์ไปก็คือทำอย่างไรให้กงล้อประวัติศาสตร์แห่งการเข่นฆ่าประชาชนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยมันจบได้สักทีมันหยุดได้สักทีอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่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 
ค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวว่ากันต่อเพราะเมื่อสักครู่นี่คุยกันเพียงแค่ในเรื่องของศาลโลกยังมีอีก 2-3 ประเทศที่อาจารย์เดินทางไปในเรื่องของการเปิดโรงเรียนประชาธิปไตยหรือว่าโรงเรียนนปช.เดี๋ยวกลับมาคุยกันสักครู่ค่ะ